มาตูน
ตูนมันทำอะไรวะ
ในมาตูนในมาตูน
ตูนมันทำอะไรวะ ทำอะไรวะ
มาตูนพ่อมันจะคว่ำ
ฮะ ตูนจะทำอะไรเนี่ย ดูดิเนี่ยโทรศัพท์ข้างบนเนี่ย โทรศัพท์
ไม่เห็นหน้าลูก
ว้าว ว้าว
ให้พื้นที่เขาคว่ำหน่อยสิ พื้นที่ลูกคว่ำหน่อย
มามามาฟังมาอ่ะ ฟังมาอ่ะฟังมาเนี่ย ใครอ่ะ
เอามือล้วงเข้าไปในหูแล้วตัวเอง
อ้าย ไข่ฮะ ไข่นี่ไข่นี่ไข่นี่ไก่ นี่ไข่นี่ไข่ โอ้ย ลงจมูกทำไมเนี่ยไข่นี่ นี่ไข่ เฮ้ยเจ็บ
น้องตูน
เจ็บ อ่า ไข่
ติ๊กตะกิกน้องเอาเวีย